ไปรับที่แปลงหนึ่งปรากฏว่าที่แปลงเนี้ยมีบ้านเนี่ยปลูกทับระหว่างที่เรากับที่หลวงอยู่สามหลัง
ลามมากี่ปีแล้วคะ
หลุดขายฝากไปได้ประมาณสองปี
หลุดขายฝากมาแล้วสองปีนะคะ ก็อาจจะแบบทำไปเพราะว่าไม่ได้คิดว่ามันจะหลุด
ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ ใช
อืม
่
ดอยหุ้นว่าหนาวดอยอสังหาว่าหนาวกว่า
ใช่
สวัสดีค่ะคุณจ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ี ค่ะโอ้ยวันนี้นะคะ เราอยู่กับคุณจีนะคะ เจ้าของร้านทองที่มาเรียนในหลักสูตรเสือนอนกินด้วยจำนองขายฝากนะคะ อยากจะขอฟังคุณจีนิดนึงค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้คุณจีได้พูดในคลาสเกี่ยวกับประสบการณ์การขายฝากที่ไม่ธรรมดา เป็นไงคะเคสที่คุณจีเลยเคยประสบการณ์มาเผื่อจะได้แบบเอามาเตือนเพื่อนๆขายฝากที่อยากจะลงทุนตรงนี้จะได้แบบไม่เจอปัญหาแบบที่คุณจีโดน
ค่ะ ก็ เอ่อ เคสของขายฝากเนี่ย คืออย่างที่คุณแพรินว่าต้องไปดูรายละเอียดของโฉนดนั้นให้ชัดเจนก่อน เพราะปัญหาที่เจอมาเนี่ย คือที่ภูเก็ต อันนี้เคสของน้องสาว ไปรับที่แปลงหนึ่งปรากฏว่าที่แปลงเนี้ยมีบ้านเนี่ยปลูก ปลูกทับระหว่างที่เรากับที่หลวงอยู่สามหลัง
อืม
นะคะ แล้วปรากฏว่าเจ้าของบ้านเนี่ยไม่ยอมย้ายออก ตอนแรกคิดว่าจะฟ้องขับไล่ แต่ทีนี้คุณปรินบอกว่าที่บ้านเนี่ยไม่ใช่ทรัพย์ของเรา เราเป็นเฉพาะเจ้าของที่ดิน แต่บ้านเนี่ยเป็นของเจ้าของบ้าน เพราะฉะนั้นเราจะทำการ เอ่อ ฟ้องขับไล่ไม่ได้
อืม
มันก็เลยยัง ยังเป็นปัญหาอยู่
แล้วซึ่งเคสนี้เนี่ยก็แบบลามมากี่ปีแล้วคะ
ก็ เอ่อ หลุดขายฝากไปได้ประมาณสองปี
หลุดขายฝากมาแล้วสองปีนะคะ ก็อันนี้แหละเมื่อย้อนถามกลับไปคุณจิวันแรกว่าทำไมไปรับเคสนี้มาวันนั้นคุณจิบอกว่าแบบไม่มีความรู้ถูกไหมคะ
ใช่
วันนั้นที่น้องสาวก็อาจจะแบบทำไปเพราะว่าไม่ได้มีความรู้เรื่องของการขายฝากเรื่องของการไม่ได้คิดว่ามันจะหลุด
ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ ใช
อืม่แต่ว่าก็อยากจะเป็นกำลังใจให้สำหรับใครที่คือวันนี้ทุกคนอ่ะอยากจะอยากจะเป็นเสือนอนกินอยากจะเห็นภาพว่าการขายฝากเนี่ยมันคือธุรกิจในอุดมคติแต่จริงๆแล้วเบื้องหลังเนี่ยถ้าคุณลงทุนผิดคุณอาจจะติดดอย
ใช่ ใช่ใช่
แบบ แบบหนาวเลยดอยหุ้นว่าหนาวดอยอสังหาว่าหนาวกว่า
ใช่
วันนี้คุณจิไม่ได้มาเรียนคลาสนี้แล้วเป็นยังไงบ้างคะสำหรับบรรยากาศ
ก็ได้ความรู้เพิ่มจากสิ่งที่เราเคยรู้ ยิ่งมีกฎหมายใหม่ที่ออกมาปีหกสองเนี่ยเออเป็นเป็นอะไรที่เรายังไม่รู้อีกหลายอย่างก็ได้มาจากรู้จากคลาสนี้แหละค่ะที่ที่ตั้งใจมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็อายุเยอะละ อยากจะลงทุนกับคุณแพริน
โอ้ยยินดีค่ะขอบคุณนะคะ
นะคะเพราะว่า ทางนี้ก็คงจะ อย่างที่คุยกันว่ามีการเช็ครายละเอียดก่อนที่จะรับงาน
อืม
ให้เราเรียบร้อยแล้วมีความมั่นใจ ว่าทรัพย์นั้นไม่มาก่อปัญหาให้เราปวดหัว
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เรียนไปนักลงทุนเองก็ได้ความรู้เนาะ
ได้ได้
ตั้งแต่เรื่องการเช็คจำอะไรได้บ้างคะ
ก็การ รับขายฝาก จำนองนะคะ
อ่า
แล้วก็พวกการดูโฉนด ต่างๆว่าเราควรดูอะไรแล้วก็ทรัพย์อันไหนที่
ค่ะ
ควรรับอันไหนไม่ควรรับ
อ่า
วิธีการดู
ค่ะขอสามคำสำหรับคลาสนี้หน่อยค่ะคุณจิ
สามคำเหรอคะสบายใจ
สบายใจเรียนแล้วสบายใจเลยถือได้ปลดปล่อยแล้วรู้แล้วว่าต้องลงทุนอะไรยังไงใช่ไหมคะ
สบายใจ มีความรู้เพิ่มขึ้น
โอเค โอเคตอนนี้ก็ขอบคุณคุณจิมากที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้รับฟังนะคะ
ขอบคุณ ขอบคุณคุณพารินเหมือนกันนะคะที่ให้การช่วยเหลือให้ไอ
ค่ะได้ค่ะ ไอเดียเนาะ
ไอเดียหลายๆอย่างค่ะเพราะมีอีกหลายทรัพย์ที่มีปัญหา
ได้ได้เลยค่ะ โอ้ยเดี๋ยวเราไปช่วยกันแก้นะคะได้เลยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะโอเค ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ